สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThankZaKi ครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของการแนะนำนักเตะกองหน้านะเพื่อนๆนะซึ่งในการแนะนำตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Manager Career Mode หรือโหมดผู้จัดการทีมนะครับโดยนักเตะที่ผมจะนำมาเนี่ยนะผมจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะเพื่อนๆนะส่วนแรกก็คือนักเตะที่จะเอามาเป็นตัวจริงเลยนะแล้วแบบอยู่ในระดับแบบ top class สูงๆเลยนะเพื่อนๆนะส่วนที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของนักเตะที่ต้องปั้นนิดๆหน่อยๆประมาณ 1-2 ซีซั่นแล้วสามารถใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนที่3นะครับสำหรับนักเตะที่อาจจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาเนี่ยประมาณ 3-4 ฤดูกาลนะฮะไปครับไปดูในส่วนแรกก่อนครับสำหรับนักเตะ top class ในกองหน้านะเพื่อนๆนะมาที่คนแรกครับคนแรกเนี่ยแน่นอนครับนะว่าเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดในเกมแล้วครับนะนั่นคือทางด้านของคริยันเอ็มบัปเป้เพื่อนๆนะเอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับด้วยส่วนสูง 6 ฟุตหนัก 75 กิโลกรัมเนี่ยต้องบอกว่าสามารถที่จะเลี้ยงเข้าไปยิงก็ได้ สามารถที่จะเล่นแบบเปิดโหม่งก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าคริยันเอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับมีทีเด็ดตรงที่ความเร็ว ความไว ความคล่องและการจบสกอร์นะเพื่อนๆนะนี่แหละฮะนอกจากนี้เนี่ยนะครับมี play style อย่าง Quick Step นะครับทำให้ในการออกตัวเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะทำได้ดีครับมี Finesse Shot นะครับสามารถที่จะกดปุ่ม Finesse แล้วปั่นโค้งๆได้นะครับมี Rapid นะครับ Speed ปลายนะแล้วก็ Flair มี Trivela สามารถยิงด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับ Acrobat สามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ดีเพื่อนๆ Flair เนี่ยจะช่วยให้เวลาส่งกับเวลายิงเนี่ยนะครับแม่นยำอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆนะเนี่ยฮะคริยาเอ็มบัปเป้ซึ่งยังคงเป็นกองหน้าอันดับหนึ่งในเกมนะเพื่อนๆนะ skill move เนี่ยนะครับ5ดาวด้วยนะในส่วนของเท้าเนี่ยโดน nerf นะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคริยาเอ็มบัปเป้จะถนัดแบบ5ดาวเลยนะแต่ว่าอันนี้โดน nerf มาเป็น4ดาวเลยนะข้างที่ถนัดคือข้างขวาแต่จริงๆเนี่ยเหมือนเราจะยังฝึกเอ็มบัปเป้ได้นะเพื่อนๆก็ไปฝึกให้เขาถนัดเท้าซ้ายด้วยนะทำให้เท้าเนี่ยพอถนัด2ข้างเนี่ยก็จะกลับมาโหดเหมือนเดิมนะครับแน่นอนครับเอ็มบัปเป้เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะ181 ล้านยูโรนะค่าเหนื่อยก็แพงเช่นกันไปที่รายที่2ครับทางด้านของเบลเออริงฮาแลนด์นะรายที่2เพื่อนต้องบอกว่าใครที่ชอบเล่นนักเตะตัวใหญ่นะชอบเอาหลังบังบอลเนี่ยฮาแลนด์คือตัวจบเลยเพื่อนๆนะ นะครับแต่บางคนเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยชอบเล่นด้วยฮาแลนด์นะเพราะว่าบางคนจะชอบแบบสไตล์เร็วๆใช่ไหมสไตล์คล่องๆแต่ฮาแลนด์เนี่ยมันจะเก้งก้างเก้งก้างบางคนอาจจะเล่นไม่ถนัดนะแต่ใครที่เป็นแบบสไตล์ใช้หลังยิงบอลเล่นเปิดโหม่งเนี่ยฮาแลนด์คือตัวจบนะเพื่อนๆนะคือจริงๆเนี่ยฮาแลนด์ก็มีความเร็วนะ มีความเร็วนะ แต่ว่านั่นเลยครับอาจจะคล่องไม่เท่าเอ็มบัปเป้เพื่อนๆ ซึ่ง play style ที่มีเนี่ยก็จะเป็น acrobat นะเล่นกลางอากาศได้ดีนะ เป็นสีทองด้วยนะเพื่อนๆนะ acrobat เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโหม่งการ volley เนี่ยรวมอยู่ในนี้เลยเพื่อนๆ ต่อไปครับ power header นะโหม่งแรงฮะแล้วก็มี quick step นะครับนี่ฮะ ถึงแม้ว่า acceleration เนี่ยจะน้อยนะแต่ว่ามี quick step คอยช่วยเหลือเพื่อนๆนะทำให้ฮาแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นตัวทีเด็ดและตัวจบเลยครับนะสำหรับใครที่อยากได้นะนักเตะที่มีส่วนสูง 5 ฟุต 6 น้ำหนัก 94 กิโลกรัมฮะต่อไปครับวิกเตอร์โอซิเมนครับคือคนที่ 3 ที่ผมแนะนำครับวิกเตอร์โอซิเมนครับสูง 6 ฟุต 1 หนัก 77 นะซึ่งแน่นอนครับเจ้าตัวเนี่ยมีความเร็วค่อนข้างที่จะเยอะครับแล้วก็กระโดดได้ค่อนข้างที่จะดีด้วยเพื่อนๆนะคือเอาง่ายๆฮะถ้าไม่มีตังค์ซื้อเอ็มบัปเป้เนี่ยสามารถขยับลงมาเหลือโอซิมเฮนได้นะเพราะว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเกือบ 200 ล้านยูโรนะแต่ว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนครับประมาณ 110-120 ล้านยูโรเพื่อนๆนะซึ่ง play style ที่มีเนี่ยนะครับก็จะมีพวก chip shot นะครับทำให้ชิปบอลได้ดีนะมี power header นะโหม่งได้ด้วยเพื่อนๆนะมี rapid ความเร็วปลายนะครับแล้วก็ acrobat นะครับทำให้ volley ได้ดีด้วยเพื่อนๆนะเรียกได้ว่าอย่างเจ๋งเลยครับสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮนครับเร็วคล่องนะครับนะเห็นผมแนะนำตัวใหญ่มาเยอะแล้วอ่ะเราไปโฟกัสกันที่ตัวเล็กหน่อยฮะตัวเล็กเนี่ยที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเราตาโรมาติเนสจากทางอินเตอร์มิลานนะส่วนสูง5ฟุต9นะครับหนัก 72 กิโลกรัมคือตัวเล็กนะเพื่อนๆนะใครที่ชอบความคล่องนะครับใครที่ชอบแทงทะลุช่องนะด้วยการกดสามเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะชอบเราตาโรมาติเนสแน่นอนครับเจ้าตัวเนี่ยมีความเร็วมีความคล่องนะครับถึงแม้ว่าภาคนี้เนี่ยนะจะโดน nerf speed ไปเยอะเลยนะเพื่อนนะโดน nerf speed ไปเยอะเลยนะแต่ว่าความคล่องของแกเนี่ยคือยังโหดนะเพื่อนๆนะความคล่องของแกยังโหดนะนะเวลาที่แบบเท้าโดนบอลอะไรอย่างนี้นะคือบอลยังค่อนข้างติดเท้านะแม้ว่าจะโดน nerf เข้าไปฮะ play style ที่มีนะก็จะมี technical นะครับอันนี้เนี่ยบอลก็ค่อนข้างที่จะแบบติดเท้านะคือแบบเวลาที่เราหันก้านอนาล็อกเนี่ยจะค่อนข้างไปตามเท้าครับมี flair นะครับมี trivela นะยิงด้วยข้างเท้าด้านนอกเพื่อนๆซึ่งถ้าเกิดว่าโรตาโรมาติเนสแพงไปเนี่ยที่ 116 ล้านเนี่ยนะแนะนำเป็นจูเลียนอาวาเรสนะครับซึ่งจะถูกกว่านี้นะสำหรับจูเลียนอาวาเรสนะครับก็อยู่ทีมชาติเดียวกันนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับและคนสุดท้ายครับนะสำหรับกองหน้านะกองหน้าระดับ top class ที่ผมแนะนำนั่นคือทางด้านของดูซานวลาโฮวิชนะครับ <laughs> ภาคนี้ก็โดน nerf ความเร็วไปพอสมควรนะฮะ แต่ว่าด้วยสรีระที่สูงใหญ่กับ5ฟุต3น้ำหนัก 75 กิโลกรัมฮะ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยนะ คือวิ่งก็ใช้ได้ครับนะ สามารถเอาหลังบังบอลได้ แล้วตัวค่อนข้างที่จะใหญ่ครับทำให้สามารถที่จะเล่นสายเปิดโหม่งได้ หรือนะครับหรือจะวิ่งทำทางก็สามารถทำได้นะแม้ว่าจะไม่เร็วแต่ถ้าเกิดว่าดูซานวลาโฮวิชถึงบอลก่อนเนี่ยเวลากองหลังเข้ามาเบียดเนี่ยจะแย่งค่อนข้างที่จะยากนะเพื่อนๆเนี่ยฮะส่วน play style ครับมีทางด้านของ chip shot โอ้ตัวเดียว chip shot มี finesse shot แล้วก็มี flair นะครับเรียกได้ว่าเป็นกองหน้าที่สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะแล้วก็ราคาถูกด้วยครับ61 ล้านยูโรไม่แพงเพื่อนๆเนี่ยฮะนี่คือ 5 กองหน้าที่แนะนำในระดับ top class นะครับต่อมาครับ 5 นักเตะถัดไปที่ใช้เวลาปั้นประมาณ 1-2 ฤดูกาลนะก็จะกลายเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะครับคนแรกที่แนะนำเลยครับนั่นคือทางด้านของมูโกโก้นะครับมูโกโก้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องเพื่อนๆเป็นนักเตะที่ครบเครื่องนะ คือความเร็วเนี่ยอย่างโหดเลยนะคือตอนนี้เนี่ยอาจจะเห็นว่าน้อยนะเพราะว่าเรตติ้งเริ่มต้นเนี่ยแค่77เองครับแต่พอเราปั้นไปเรื่อยๆเนี่ยมูโกโก้จะวิ่งในระดับ90เลยนะซึ่งโอ้โหนะเรียกว่าใช้ได้เลยครับสำหรับมูโกโก้นะด้วยส่วนสูง5ฟุต10 72กิโลกรัมเพื่อนๆนะมีความคมครับมีความคมและที่สำคัญเลยครับบอลค่อนข้างที่จะติดเท้านะส่วนในเรื่องของลูกกลางอากาศเนี่ยพอใช้ได้เพื่อนๆนะพอใช้ได้ครับจริงๆไม่ถือว่าพอใช้ได้จริงๆเรียกว่าเก่งเลยนะเรียกว่าเกือบเก่งเลยแหละด้วยความที่ jumping เนี่ย79นะในส่วนสูง5ฟุต10เนี่ยถือว่าดีเยี่ยมนะเพื่อนๆนะเผลอพัฒนาได้เป็น85ได้นะเนี่ยนะ play style ครับ finesse shot นะครับ ปั่นโค้งๆได้ technical นะครับบอลค่อนข้างที่จะติดเท้า flair มี first touch นะครับ first touch ก็คือเวลาที่มีใครส่งบอลยัดมาหาเราเนี่ยจังหวะที่จับบอลแรกเนี่ยจะสามารถจับบอลได้ดีและสามารถที่จะกด speed ได้เลยต่อไปครับติวาร่ายิงด้วยข้างเท้าด้านนอกและที่สำคัญครับ acrobatic นะสามารถ volley ได้แบบสวยๆเลยครับนี่แหละฮะมูโกโก้นะคือถ้าเกิดจะซื้อกองหน้ามาปั้นเนี่ยแล้วจะแบบจะเอาแบบสุดยอดเลยเนี่ยมูโกโก้คือโนหนึ่งต่อไปครับหมายเลข2นะสำหรับที่จะเอาไปปั้นแค่1ฤดูกาลครับนั่นคือรัสมุสฮอยลุนจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับส่วนสูง6ฟุต3นะครับหนัก79กิโลกรัมเพื่อนๆนะคือฮอยลุนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าครบเครื่องเหมือนกันนะแต่ว่าจากที่ผมเล่นเนี่ยผมชอบมูโกโก้มากกว่านะแต่ผมเชื่อเลยว่าอาจจะมีเพื่อนๆบางคนเนี่ยจะชอบฮอยลุนมากกว่ามูโกโก้นะครับคือฮอยลุนเนี่ยแกมีความเร็วนะครับแกมีความเร็วนะแต่แกไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับมีความเร็วนะครับสามารถกระโดดโหม่งได้นะเพื่อนๆนะเรียกได้ว่าโหนะเพื่อนๆนะสายเปิดโหม่งเนี่ยฮอยลุนก็สามารถใช้บริการได้คือความคล่องของฮอยลุนเนี่ยจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับว่าความคล่องในที่นี้คืออะไรครับความคล่องคือเวลาที่นักเตะเราได้บอลเนี่ยเราจะกดอนาล็อกนะอนาล็อกซ้ายนะเพื่อที่จะแบบเปลี่ยนทิศทางใช่ไหมฮอยลุนเนี่ยมันจะไม่ค่อยคล่องเท่านั้นเองเพื่อนๆนะใครที่แบบชอบคล่องบอลติดเท้าเนี่ยอาจจะต้องไปเลือกมูโกโก้นะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบเปิดโหม่งนะ FC เปิดโหม่งแนะนำครับรัสมุสฮอยลุนนะครับ Play style ที่มีนะครับ มี Rapid มี Flair นะครับ มี Quick Step นะครับ คนที่ 3 ที่แนะนำนะครับมัสเทียสเทลนะครับ จากทางบาเยิร์นมิวนิกและมัสเทียสเทลเนี่ยนะครับส่วนสูง 6 ฟุตหนัก 77 กิโลกรัมเพื่อนๆนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยน้องค่อนข้างที่จะไปเล่นปีกนะ แต่ว่าภาคนี้เนี่ยนะครับตำแหน่งของน้องเนี่ยเป็น ST เพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าซื้อมูโกโก้ไม่ทัน ก็สามารถที่จะซื้อมัสเทียสเทลมาปั้นได้ แต่ต้องบอกอย่างนี้นะสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างมูโกโก้กับมัทเทียสเทลเนี่ยนะครับนั่นก็คือทางด้านของ play style มัทเทียสเทลไม่มี play style ดังนั้นถ้าอยากจะได้นักเตะแบบสุดๆ ก็ต้องไปเลือกมูโกโก้นะครับบางคนเล่นทีมขนาดกลางนะอาจจะซื้อมูโกโก้ไม่ไหวมาเทียสเทลสามารถแก้ขัดได้ ต่อไปครับวิกเตอร์โรเก้นะครับสำหรับวิกเตอร์โรเก้เนี่ยเป็นนักเตะที่มาดังในภาคนี้แบบสุดๆเลยนะเพื่อนๆนะนะครับวิกเตอร์โรเก้ครับส่วนสูง5ฟุต8นะตัวเล็กนะเพื่อเป็นสายไวนะจะคล้ายๆกับเราตาโรมาติเนสนะครับอ่ะเรียกได้ว่าเป็นเราตาโรมาติเนสที่แบบเป็นเวอร์ชั่นเพิ่งเกิดแล้วกันนะเป็นเวอร์ชันดาวรุ่งเพื่อนๆนะซึ่งความเร็วเนี่ยจัดจ้านนะบอลติดเท้านะ นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเจ้าหนูวิกเตอร์โรเก้เนี่ยอนาคตไกลแน่นอนนะซึ่งเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆ ความเก่งของน้องก็จะเริ่มเฉิดฉายขึ้นมานะส่วนสูงน้อง5ฟุต8ก็จริงนะ jumping น้อง 83 เพื่อนๆแต่บอกก่อนนะว่าอย่าหวังว่าส่วนสูง5ฟุต8แล้วกระโดดได้สูงเนี่ยจะสูงกว่ากองหลัง5ฟุต4นะเพื่อนนะ ที่ไม่ใช่5ฟุต4ดี6ฟุต4นะยังไง6ฟุต4ก็ได้เปรียบกว่าเยอะนะครับ play style ของน้องนะครับ ก็จะมี Finesse Shot มี Power Shot มี Rapid Flair Quick Step นะครับ เพราะฉะนั้นสายความเร็วจะรักน้องเป็นพิเศษนะครับ บางเชื่อนะว่าหลายๆคนนะอาจจะเอาน้องเขาเนี่ยไปเล่นเป็นปีกนะเพราะจริงๆเนี่ย status น้องเนี่ยเหมาะจะเป็นปีกซะมากกว่านะ <laughs> แต่เราพูดกันตรงๆนะครับ คือเป็นปีกสไตล์ตัดในนะตัดเข้าในแล้วก็ยิงนะครับสำหรับวิกเตอร์โรเก้มากันที่คนสุดท้ายครับสำหรับนักเตะที่ใช้เวลาในการปั้นเพียงแค่ 1-2 ฤดูกาลนะนั่นคือทางด้านของเบนจามินเซโก้ซึ่งเป็นนักเตะที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำนะสำหรับทีมไหนที่งบน้อยและอยากจะหานักเตะมาเป็นตัวสำรองนะครับเบนจามินเซโก้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยคือการเปิดโหม่งนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าน้องเขามีส่วนสูง6ฟุต5หนัก85กิโลกรัมนะถือว่าตัวบึกบึนตัวใหญ่นะเพื่อนนะ6ฟุต5เนี่ยนะครับตัวโคตรใหญ่ฮะนะครับแน่นอนครับนะสายเปิดโหม่งเนี่ยข้อเสียคือช้านะช้านะครับแต่ข้อดีคืออะไรครับข้อดีคือร่างกายใหญ่เพราะฉะนั้นใครที่ชอบเล่นเอาหลังบังบอลเนี่ยนะครับจะชอบนักเตะคนนี้นะครับใครที่ชอบฮาแลนด์เนี่ยนะครับจะค่อนข้างที่จะชอบฮอยลุนแล้วก็เบนเซโก้ตามลำดับนะครับส่วน play style ครับก็จะมี power shot นะครับยิงแรงนะครับ technical นะถึงแม้ status ในส่วนของพวก dribbling ball control จะไม่ได้เยอะนะจะไม่ได้เยอะ agility อะไรพวกนี้นะอาจจะคือจริงๆเนี่ยถามว่าเยอะไหมจริงๆก็เยอะแหละ แต่ว่าด้วยส่วนสูงเนี่ยมันทำให้balance ตัวละครไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้น balance เนี่ยน้องจะน้อยใช่ไหมยิ่งสูงยิ่ง balance น้อย แต่ว่าพอมีเทคนิคเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้บอลเนี่ยติดเท้าหน่อยๆนะอาจจะไม่ได้เป็นกาวนะแต่ก็ติดเท้าอ่ะนะครับอันนี้คือข้อดีอีกข้อหนึ่งนะแล้วก็แฟร์นะครับ ต่อไปครับสำหรับนักเตะดาวรุ่งที่ต้องซื้อมาปั้น 3-4 ฤดูกาลนะนั่นก็คือคนแรกมาเลยครับอีแวนเฟอร์กูสันจากทางไบรตันนะครับอีแวนเฟอร์กูสันนะครับนี่ฮะส่วนสูงเนี่ย6ฟุต2หนัก 75 กิโลกรัมนะถือว่าค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะเพื่อนๆนะแน่นอนครับทางด้านของอีแวนเฟอร์กูสันเนี่ยเป็นสายเปิดโหม่งนะเพื่อนๆนะเพราะว่าตัวน้องค่อนข้างใหญ่ความเร็วเนี่ยไม่ได้เยอะฮะดังนั้นนะครับใครที่ชอบตัวใหญ่เปิดโหม่งเนี่ยนะครับอีแวนเฟอร์กูสันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะถามว่าเอาไปเลี้ยงได้ไหมจริงๆมันก็ได้นะคือเราสามารถฝึกได้ไงเพื่อนๆนะมันพูดยากครับนะสำหรับนักเตะที่ใช้ 3-4 ฤดูกาลในการปั้นนะ play style ที่มีครับมี finesse shot นะครับผ่านโค้งๆนั่นเอง คนที่2นะครับเนลสันเวปเปอร์นะครับเนลสันเวปเปอร์เนี่ยใช้เวลาปั้นเยอะหน่อยนะ ก็คือประมาณ 3-4 เผลอๆลามปามไป 5 ซีซั่นเลยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าน้องเนี่ยเรตติ้งเริ่มต้น 66 อ่ะนะ <laughs> นะครับ เจ้าของรางวัลแน่เลยนะค่าตัวถูกแล้วปั้นกันยาวๆนะ 66 ถึง 86 นี่แม่งโคตรนานนะสำหรับเวปเปอร์เนี่ยต้องบอกว่าจะเป็นอีแวนเฟอร์กูสันราคาถูกนะคือ status จะเหมือนกันนะสายเปิดโหม่งเช่นกัน ถามว่าเอามาวิ่งแล้วเอามาเลี้ยงได้ไหมก็ต้องบอกว่าอาจจะทำได้แต่ว่ามันไม่สุดนะ เรียกว่าเอาเป็น FC เปิดโหม่งแล้วกัน ต่อไปคนที่ 3 นะครับทางด้านของเบนเซกีนะครับจากโมร็อกโกนะส่วนสูง5ฟุต10 หนัก 72 กิโลกรัมฮะทางด้านของเบนเซกีเนี่ยนะครับเป็นนักเตะสำหรับสายวิ่งหาช่องเพื่อนๆนะเป็นสายวิ่งหาช่องจะคล้ายๆกับเราตาโรมาติเนสแต่ว่าสูงกว่าเราตาโรมาติเนสนะครับแน่นอนครับด้วยความคล่องทำให้บอลค่อนข้างที่จะติดเท้านะเวลาวิ่งเนี่ยแบบ วิ่งค่อนข้างที่จะเร็วแล้วบอลค่อนข้างที่จะติดเท้านะแต่ว่าข้อเสียของน้องมีข้อเดียวครับคือไม่มี play style อะไรเลย ปั้นประมาณ 3-4 ซีซั่นนี่คือเก่งเลยนะเพื่อนๆนะสำหรับเบนเซกีฮะสำหรับทีมใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเล่นทีมใหญ่แล้วซื้อไปเนี่ยน้องเป็นสำรองที่ดีได้นะครับถัดมานะครับทางด้านของปารีสเบอร์เนอร์นะครับจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สูง6ฟุต1นะครับหนัก 77 กิโลกรัม ทางด้านของเบรนเนอร์เนี่ยนะครับเป็นสาย balance นะครับก็คือไม่สุดสักทางนะสามารถวิ่งได้สามารถเปิดโหม่งก็ทำได้นะครับ คือสาย balance เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียเพื่อนๆนะข้อดีก็คือเราสามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบส่วนข้อเสียก็คือมันไม่สุดสักทางนะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่จุดประสงค์นะสำหรับเบอร์เนอร์ครับนะจะเปิดโหม่งจะเลี้ยงยิงก็ได้แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ถนัดเลยข้อเสียมีอย่างเดียวครับไม่มี play style คนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายที่จะแนะนำนั่นก็คือทางด้านของจอร์จ อีเลนิเคนนานะครับซีซั่นแรกไม่แน่ใจว่าสามารถซื้อได้หรือไม่นะอาจจะต้องรอให้อายุ 17 ปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่นะครับเจ้าหนูคนนี้เนี่ยนะครับสูง6ฟุต1หนัก 76 กิโลกรัมเนี่ยแน่นอนครับโอ้ยเรตติ้ง 70 มาพร้อมความเร็วระดับ 80 แล้วก็นี่ฮะกระโดดได้ค่อนข้างดีนะคือเบอร์เนอร์เวอร์ชันอัปเกรดเลยนะเพื่อนๆนะนี่ฮะเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่เจ๋งน่าซื้อมาร่วมทีมนะครับมีข้อเสียเดียวเหมือนกันครับคือไม่มี play style นะครับนี่คือทั้งหมดนะครับ15 นักเตะที่ผมอยากจะแนะนำนะสลับกองหน้าครับนะทั้งกองหน้าระดับท็อปกองหน้าระดับปั้น 1-2 ปีใช้งานได้กับกองหน้าระดับปั้น 3-4 ปีแล้วใช้งานได้นะครับหวังว่านักเตะเหล่านี้นะเพื่อนๆจะนำเขาไปใช้ในการร่วมทีม หากเพื่อนชอบกันครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยครับ หากเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนกับทางช่องมีฟีเจอร์ Super Thanks ฟีเจอร์สมัครสมาชิกและฟีเจอร์ donate เพื่อนๆสามารถสนับสนุนผ่าน 3 ช่องทางนี้ได้นะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากเพื่อนติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ